ก็มีความมั่นใจพอสมควรพอตัวค่ะ ก็มั่นใจ
ความสวยเราขนาดไหนฮะ
100เต็ม10
<laughs>
นะจ๊ะ
VNL ครั้งนี้มีความมั่นใจขนาดไหนครับ
เราก็มีความมั่นใจในทีมค่อนข้างสูงนะคะ เพราะว่าถึงเราจะเวลาซ้อมกันน้อย แต่เรามีความอยากเล่นกันมากๆค่ะ ก็เป็นกำลังใจแล้วก็ติดตามเราด้วยนะคะ
ความสวยแล้วครับ เรามั่นใจขนาดไหนครับ
ความสวยเราก็ให้50พอค่ะ ที่เหลือก็ให้คนทางบ้านเติมให้นะคะ
<laughs> VNL ครั้งนี้เรามีความมั่นใจขนาดไหนฮะ <laughs> แข่ง VNL รอบครั้งรอบนี้รู้สึกไงบ้างครับ
รู้สึกว่าต้องมั่นค่ะ เราต้องเอาความมั่น
ปกติ ปกติมั่นไหมครับ
ไปแข่ง มั่น
รอบนี้จะใช้รองพื้นเบอร์ไหนครับ
พี่เชมช่วยด้วยค่ะ
<laughs> พี่แจม โอ้ย
พี่แชมช่วยด้วย
รอบนี้จะใช้รองพื้นเบอร์ไหนครับ
เบอร์2ค่ะ
เบอร์2ไม่พอนะครับ
เพราะว่า
ขอแบบสว่างสว่างนะครับ
อุ๊ยได้พี่เบนซ์เดี๋ยวเจอได้เปลี่ยนใหม่นะ
โอ้ย VNL ครั้งนี้มีความมั่นใจขนาดไหนครับ
มั่นใจมากค่ะ ในความสวย
มั่นใจ
ไม่ใช่ฝีมือนะความสวย
<laughs> ความสวยเท่าไหร่ครับ เต็ม10ให้เท่าไหร่ครับ
โอ้โห100ค่ะ เต็มไปแล้ว
<laughs> VNL นี้มีความมั่นใจขนาดไหนฮะ
มาก
ความสวยแล้วฮะ
ความสวยก็มั่นใจค่ะ
<laughs>
มั่นใจเกินไม่รู้หรอความสวยอ่ะ
สู้ๆครับ ครั้งVNL ครั้งนี้เรามีความมั่นใจขนาดไหนฮะ
มีความมั่นใจเกินร้อยค่ะ
ความสวยแล้วฮะ
ความสวยก็เกินร้อยค่ะ
ฝีมือไม่ค่อยมากแต่มันหน้าเราเต็มร้อย
มันหน้าไว้ก่อนค่ะ พี่เบสเดี๋ยวหนูก็โดนด่าหรอกไอ้มันหน้าเนี่ย
รอเล่นเยอะๆ VNL นี้ความรู้สึกไงบ้างครับ
โอ้ตื่นเต้นค่ะ อุ้ยพี่เบนเกิด
ความสวยเรามั่นใจขนาดไหนครับ
ความสวยค่ะ มันนายสิ
สู้ๆนะครับ
ขอบคุณนะคะ
VNL ครั้งนี้มีความมั่นใจขนาดไหนฮะ
อุ้ยก็มั่นใจค่ะพร้อมที่จะแข่งแล้วค่ะเพราะว่าแต่ว่าเราอ่ะซ้อมอาทิตย์นี้อาทิตย์เดียวที่เราปรับตัวกันเพราะว่าเรารอเพื่อนๆมาใช่ไหมคะแต่ว่าเราถือว่า อันหนึ่งอาทิตย์เต็มที่กันหนึ่งอาทิตย์ตรงนี้ปรับตัวแล้วก็พร้อมแข่งค่ะ
แล้ว ความสวยแล้วฮะมั่นใจขนาดไหนฮะ
ความสวยเราก็ไปฉีดมาแล้ว <laughs> เพราะว่าเราเผื่อแบบเราฉีดบล็อกหน้าไว้เพื่อถ้าบอลโดนหน้าเราแล้วหน้าเราแข็งอย่างเงี้ย
เราจะหน้าแข็งใช่ไหม VNL นี้มีความรู้สึกไงครับ
เรื่องอะไร
VNL นี้ความรู้สึกไงครับ VNL ปีนี้มีความรู้สึกไงครับ
อ๋อวันนี้ปีนี้ไม่โดนหน้าแน่นอน <laughs> หนูซ้อมมาแล้ว
<laughs> ความสวยแล้วครับความสวยเรามั่นใจไหมฮะ
มั่นใจ เต็ม10เลยค่ะ
โอเคสู้ๆนะครับ
ขอบคุณนะคะ
VNL ครั้งนี้เรามีความมั่นใจขนาดไหนฮะ
มีความมั่นใจมากค่ะ เพราะว่าเมื่อวานเปิดตัวชุดแข่งเรารู้สึกสวย
<laughs>
ไม่ได้เกี่ยวกับวอลเลย์นะคะ
ความสวยครับ เรามั่นใจขนาดไหนครับ
ความสวยมั่นใจมาก
<laughs> Happy Birthday นะฮะ
ค่ะ